โอ้ เริ่มงานแล้วครับ วันนี้ก็ น่าจะเป็นวันที่สี่มั้งน่าจะใช่ครับ การเก็บงานสระหลวง บ้านตะปางครับ หลังจากทำทางเสร็จครับผม ต่อแต้มเที่ยวแรก มาลุ้นกันว่าจะออกได้ไหม เอาครับกับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เอกดัมซิ่งครับผมมาแล้ว หลังจากทำทางขึ้นเสร็จครับเจ้ตรงนี้มันจะเละแน่เนี่ย จะลื่นไหม วู้ โอ้รถแรง โอ้ได้อยู่ สบายสบายครับ อันนี้ก็วิ่งไปเทที่วัดเหมือนเดิมครับ โอ้มีลื่นมีลื่นไหม แรงอยู่แล้วครับ เจ็ด อี ตามมาด้วยเสียบอยครับ เจ้าน้องมันนาว โหน้ำมันซึมครับเอา เอา อู้มียุบ อู้ เกือบอยู่เกือบอยู่ รถแรงอยู่แล้วขอไม่กลัวครับ ไปแล้วเสียบอย ขึ้นได้ละอ่ะเดี๋ยวมาลุ้นถอดธงครับเสียบอยเกือบอยู่เลยตรงนี้ เริ่มยุบแล้วเริ่มยุบแล้ว ถ้าแดดออกแป๊บเดียวเดี๋ยวก็แห้งครับนี่วิ่งไปวิ่งมาครับ อ้าวมาลุ้นถอดธงกันครับผม ว่าจะรอดหรือไม่รอด ถ้ามีน้ำนี่ลื่นมากเลยดินแบบนี้ นี่อ่ะเออ สบาย สบายสบายครับไม่แทบไม่ได้เหยียบคันเร่งเลยรถทอทง เอา เอาแล้ว มีลื่นมีลื่น เปลี่ยนลายครับ แล้ว อ่ะวันนี้ก็รถดำก็มาเพิ่มครับ มีลายสังกัดคันสีแดงแล้วก็เสียต้อมครับผมมาเพิ่มนะสองคันสรุปวันนี้ก็วิ่งอยู่ห้าคันครับ วิ่งอยู่ห้าคันนะ วันนี้ครับ จานชายจะตักทันไหมเนี่ยห้าคันเนี่ย เหนื่อยแน่เจ้า เฮ้ยสมชาย งานนี้สมชายไม่ได้พักแน่นอนครับ ตักไม่ได้หยุดแน่นอน รถมาเพิ่มแล้วเขาเรียก กองทัพมาเพิ่ม <laughs> อ่ะแป๊บเดียวครับต่อแต้มาแล้วเห็นไหม ยี่ไม่ได้พักหรอก มาแล้วครับเจ้าไรสังกัด สีแดงจึงคืงหรือว่าอามน้อยซอยยิกครับ นี่สบายสบาย เลือกเส้นทางปิดชีวิตเปลี่ยนนะ <laughs> อู้ดินเริ่มพังน้ำมันซึมครับเห็นไหมน้ำมันเซาะ โอ้ดินสไลด์ลงแล้วบุ๊บ มาแล้วต่อแต้มเที่ยวที่สองครับ นี่ต้องจอดรอก่อนนะรอให้รถข้างบนลงมาก่อน เนี่ยตรงเนี้ยถ้าเขาเปิดกว้างๆนะสองคันวิ่งสองคันผ่านได้สบาย อืมจานชายตายแน่สมชาย โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผม เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ